สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการแม่บ้านพาตะลุยค่ะ วันนี้มาพบกับแอนเกลียกรเจมกิจวัฒนากันอีกแล้วนะคะ วันนี้มีเมนูวันแม่จะมานำเสนอนะคะ เนื่องจากว่าเราจะมีการทำขนมให้แม่ เราก็เลยจะทำขนมอะไรที่แม่น่าจะคุ้นเคย นั่นก็คือเค้กโบราณนั่นเองนะคะ แม่จะดุไหม <laughs> บางแม่บางคนอาจจะบอกว่าแม่ก็ไม่ได้โบราณขนาดนั้นนะอะไรอย่างนี้ แต่ว่าวันนี้จะมาลองทำเค้กโบราณกันนะคะ ซึ่งส่วนประกอบจะมีอยู่ สาม ส่วนด้วยกันก็คือ ส่วนของตัวเนื้อเค้กนะคะ วันนี้เราใช้สูตรสปันเค้กของครูป้อนะคะ แล้วก็สูตร เอ่อ แยมส้มนะคะ สำหรับทาหน้า แล้วก็สูตรของการตีบัตเตอร์ครีม วันนี้จะทำกัน สาม อย่างเลยทีเดียวนะคะ สำหรับสปันเค้กสูตรครูป้อนะคะ หลายคนบอกว่าตีออกมาแล้ว batter เหลว วันนี้เราจะมาลองทำกันดูอีกทีนะคะ ว่ามันเหลวจริงไหม มีวิธีการทำยังไงนะคะ มันถึงจะไม่เหลวนะคะ ได้เนื้อเค้กที่เป็นเนื้อริบบิ้นมาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ ในโถตีวันนี้นะคะ ก็จะมีส่วนประกอบของน้ำตาลทรายนะคะ น้ำตาลทรายทั้งหมด หนึ่งร้อย กรัมค่ะ จะมีไข่ไก่นะคะ สี่ฟองนะคะ ก็ต่อลงไปเลย ทุกอย่างผสมรวมกันนะคะ ไข่ไก่ สี่ฟองนะคะ ใช้เบอร์สองนะคะ อีกเทคนิคนึงในการอ่านสูตรเบเกอรี่ก็คือ ถ้าเกิดว่าในสูตรไม่ได้บอกเบอร์ของไข่มาก็ตีว่าให้เป็นเบอร์สองทั้งนั้นนะคะ สำหรับสูตรนี้ใครอยากได้เค้กเนื้อเค้กเยอะๆสูง ใครใส่เค้กปอนด์อยากได้สูงๆก็เบอร์ศูนย์นะคะ ลองดู แต่ว่าแนะนำก็ตามสูตรนี่แหละค่ะ เบอร์สองนะคะ มาเริ่มตีไข่กับน้ำตาลกันเลยนะคะ ตีให้เข้ากันก่อนนะคะ ตีไข่กับน้ำตาลเข้ากันแล้วนะคะ เช็คหน่อยดีกว่า เผื่อจะติดอยู่ก้นโถนั่นไงล่ะ <laughs> แบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะมาใส่ จริงๆมันใส่รวมกันไปได้หมดเลยแหละ เราก็ใส่ลงไปเลยก็แล้วกันนะคะ ในส่วนของแป้ง แล้วก็ เอ่อ แป้งผงฟูนะคะ รวมกัน แป้งใช้ หนึ่งร้อย กรัมนะคะ แป้งเค้ก พัดโบกหรือว่า บัวแดงก็ได้นะคะ ผลลัพธ์ไม่ต่างกันมากนักนะคะ ก็ผสมแป้งกับไข่ลงไปเลย วันนี้มีระบบแมนนวลเข้ามาช่วยด้วยเล็กน้อยนะคะ <laughs> ใช้มือคนไป เพราะว่ากลัวแป้งจะติด อยู่ด้านข้างนะคะ อ่ะ ได้อย่างนี้แล้วก็ ตีเลยนะคะ ในขั้นตอนนี้นะคะ เราจะใช้ การตีให้เข้ากันก่อนนะคะ ก่อนจะใส่ เอส พี ตีจนเม็ดแป้งหายไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนนี้เราจะใส่ เอส พี ลงไปนะคะ จะสังเกตได้ว่าส่วนผสมของเราวันนี้ไข่เราจะไม่ได้มีการแช่เย็นนะคะ เพราะว่า เอส พี เนี่ยเขาจะทำงานได้ดีในอุณหภูมิที่เป็นอุณหภูมิห้องนะคะ ถ้าเกิดว่าเย็นเนี่ยจะทำให้เขาอาจจะละลายตัวไม่ดี ทำให้ส่วนผสมเนี่ยไม่ข้นนะคะ อย่างที่หลายๆคนเคยคอมเมนต์มาในคลิปก่อนหน้านี้ว่าเอ๊ะ ทำยังไงดีตีออกมาแล้วเนื้อ batter เหลวนะคะ ลองดูอีกทีนึงนะคะ ไม่ใช้ไข่เย็นนะ สำหรับขั้นตอนนี้ลืมบอกไปว่าเราจะตีความเร็วสูงนะคะ ประมาณ ห้า นาทีจนข้นขาวเลยนะคะ ถ้าใช้เครื่องตีเล็กก็เพิ่มเวลานะคะ แล้วแต่ให้ดูว่าขึ้นเป็นประมาณ สอง เท่านะคะ ก่อนที่จะใส่ เอส พี ค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้ครบเวลา ห้า นาทีแล้วนะคะ เราจะมาปาดอ่างกันสักนิดนึงก่อนที่จะใส่น้ำกับน้ำมันเข้าไปนะคะ ปาดแบบนี้เลย เนี่ย ไหนใครบอกส่วนผสมเหลวเนี่ย อื้อหือ หนืดมากนะคะ แต่ว่าอันนี้ก็คือยังไม่ใส่น้ำมัน เดี๋ยวใส่น้ำมันกับน้ำเข้าไป เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมกันนะคะ น้ำมันกับน้ำนะคะ น้ำมันเราใช้ เจ็ดสิบห้า กรัมค่ะ น้ำ ห้าสิบ กรัมด้วยกันอยู่ในนี้นะคะ แล้วก็มีกลิ่นวานิลาที่เห็นเป็นสีดำๆข้างล่างนะคะ สองช้อนชาด้วยกันนะคะ ก็ปรับเป็นความเร็วต่ำๆนะคะ แล้วก็ใส่ลงไปเลยตอนนี้นะคะใส่น้ำมันกับน้ำและวานิลาลงไปหมดแล้วนะคะ จะตีความเร็วสูงนะคะ อีกประมาณ สอง นาทีค่ะ นี่ครบ สอง นาทีแล้วนะคะ ก็หยุดเครื่องนะคะ หยุดเครื่องปาดอ่าง ปาดอ่างนะคะ นี่ เสร็จแล้วก็ตีต่อด้วยความเร็วต่ำนะคะ ตัดฟองอากาศประมาณ หนึ่ง นาทีค่ะ ตีเร็วต่ำตัดฟองอากาศเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หยุดเครื่องแล้วก็สามารถที่จะตักใส่พิมพ์ได้เลย สำหรับพิมพ์เค้กโบราณวันนี้นะคะ เราจะใช้เค้ก เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร พิมพ์ขันข้าวนะคะ พิมพ์ขันข้าว ซึ่งก็จะมีขนาดก้นอยู่ที่ แปด เซนติเมตรนะคะ ตามนี้แล้วก็ใส่กระดาษ รองเอาไว้เรียบร้อยนะคะ ถ้วยจีบ เนื่องจากว่า ไม่มีความมั่นใจ <laughs> ในการกะเวลานะคะ เพราะนี่ก็ทำครั้งแรกไปพร้อมๆกันเหมือนกันนะคะ สำหรับเนื้อของ batter ที่ได้นะคะ นี่เป็นแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ ลักษณะประมาณนี้ ได้อย่างนี้แล้วเราก็ทำการ ตักใส่พิมพ์นะคะ วันนี้จะใช้สกู๊ป ที่ไปโดนมาจากไดโซะนะคะ หกสิบบาท ใส่ลงไป สามในสี่ของ ถ้วยนะคะ ตอนนี้เราก็จะ เอ่อ มีการอบรองน้ำสักนิดนึงนะคะ ก็จะใส่น้ำลงไปนะคะ ประมาณ หนึ่งเซนติเมตร ประมาณนี้นะคะ ครึ่งประมาณเกือบๆเซนติเมตรนะคะ ก็จะใช้ เอ่อ ไฟอบอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศานะคะ แล้วก็อบอยู่ที่ประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า นาทีนะคะ เดี๋ยวไปดูในเตาอบกันค่ะ เข้าไปแล้วเรียบร้อยนะคะ สำหรับเค้กโบราณของเราวันนี้นะคะ ใช้สูตรสปันเค้กของครูป้อ Just Relax นะคะ ขอบคุณเจ้าของสูตรมาณที่นี้ด้วย รวมถึงวิธีทำจากครูป้อด้วยนะคะ ก็มีการอบรองน้ำสักนิดนึงนะคะ เพื่อเพื่อที่จะหลีกเลี่ยงการที่เนื้อเค้กเขาจะหดจะร่อนนะคะ เนื่องจากวันนี้เราจะใช้ถ้วยคัพเค้ก ครูป้อบอกว่า ถ้าใช้ถ้วยกระดาษแบบนี้เนี่ยอาจจะมีหดมีอะไรนิดนึงนะคะ ถ้าจะไม่อยากให้มันหดก็ต้องรองน้ำ แล้วก็เชื่อฟังครูบาอาจารย์นะคะ ก็จัดไปนะคะ เดี๋ยวหลังจาก สามสิบ นาทีเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าหน้าตาจะเป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ ออกมาจากเตาอบแล้วนะคะ สำหรับเค้กเนื้อสปันของเรานะคะ ที่จะเอามาทำ เอ่อ เค้กโบราณวันนี้นะคะ พอออกมาแล้วปุ๊บเนี่ยเราก็จะเอาเขาออกจากพิมพ์เลย เพราะว่า กลัวเขาจะหดนะคะ แต่เนื่องจากว่าเราไม่อยากให้หน้าเขาเป็นรอย เราก็จะ ทำการคว่ำลงบนนี้ก่อน แล้วก็ผึ่งให้เขาเย็นนะคะ มีอุปกรณ์สักนิด จะเป็น น้องโบของเราวันนี้นะคะ ก็ หน้าตาสวยงามเลยทีเดียวนะคะสำหรับเค้กนะคะ เสร็จอย่างนี้เรียบร้อยแล้วเราก็จะรอให้เขาเซตตัวนะคะ ให้เขาเย็นลงนะคะ แล้วตอนนี้เราจะไปเตรียมในส่วนของบัตเตอร์ครีมกับในส่วนของเอ่อ หน้าส้มกันนะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ มาค่ะ ในส่วนของการตีบัตเตอร์ครีมนะคะ วันนี้เรามีส่วนผสมนะคะ จะใช้เนยเค็มทั้งหมด สี่ร้อย กรัมนะคะ เนยขาวนะคะ สองร้อย กรัมนะคะ น้ำตาลไอซิ่ง สามร้อยห้าสิบ กรัมนะคะ แล้วก็ เอามาตีให้เข้ากันนะคะ ก็เริ่มจากสปีดกลางๆก่อน เนยเขาจะมีความเย็นอยู่นะคะ นิ่มแต่ว่าเย็นอยู่ แล้วก็จะมีน้ำตาลไอซิ่งนะคะ ที่เห็นวางอยู่ข้างๆนะคะ เดี๋ยวตีให้เขาเริ่มขึ้นฟูนะคะ แล้วค่อยใส่น้ำตาลไอซิ่งลงไป ปรับเป็นสปีดแรงสุดนะคะ ตอนนี้ สำหรับใครที่ไม่ชอบใส่เนยขาวเลยนะคะ ก็ใช้แต่เนยเค็มอย่างเดียวก็ได้นะคะ ใช้ในส่วนของเนยขาวก็ใช้เนย เนยเค็มไปเลยทั้งหมดเลยนะคะ แต่ว่าจะบอกไว้นิดนึงว่าสามารถใช้ได้นะคะ แต่ว่าจะต้องอยู่ในตู้เย็นนะคะ เพราะว่าคงความคงตัวทนร้อนอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะมีน้อยกว่า ถ้าใส่เนยขาวเข้าไปเนี่ยก็จะทำให้ เอ่อ อยู่ตัวกว่านะคะ ในอากาศแบบบ้านเรา เอาละค่ะ เริ่มขาวๆแบบนี้แล้วนะคะ ก็เริ่มทยอยใส่น้ำตาลไอซิ่งลงไป ปาดอ่างกันสักหน่อยนะคะ เรียบร้อย เสร็จเรียบร้อย ก็เตรียมใส่ถุงบีบได้เลย โอ้ เตรียมผสมสีก่อนนะคะ ขออภัย ก็แบ่งออกเป็น สาม ส่วน สี่ ส่วนนะคะ แล้วแต่ว่าใครอยากได้สีไหนกันบ้าง อันนี้แล้วตามชอบเลยนะคะ ว่าอยากได้สีอะไรกันนะคะ อันนี้ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ มาค่ะ มาถึงขั้นตอนของการแต่งหน้ากันแล้วนะคะ สำหรับ เอ่อ หน้าส้มของเราวันนี้เราใช้นี่นะคะ Best Food Filling กลิ่นส้มของ เอ่อ Best Food นี่แหละค่ะ แต่สำหรับใครที่ไม่มีนะคะ สามารถที่จะใช้แยมส้มนะคะ เอ่อ ต้มกับน้ำร้อนนะคะ ใส่หม้อต้มนี่แหละค่ะ กับน้ำนะคะ สี่สิบ กรัมด้วยกัน แยมส้ม สามร้อย กรัมนะคะ น้ำ สี่สิบ กรัมนะคะ ก็เอาไปต้มนะคะ ในหม้อต้มให้เดือดปุดๆนะคะ ทิ้งไว้ให้เย็น เสร็จแล้วก็จะสามารถใช้ได้แบบนี้เลยนะคะ เนื่องจากว่าจริงๆอ่ะจะต้มแยมให้ดูแล้วล่ะ แต่ว่าเนื่องจากว่า หาไม่เจอ เคยไหมซื้ออะไรมาสต็อกแล้วแบบหาไม่เจอนะ มาถึงการทำหน้ากันเลยนะคะ เราก็จะเริ่มจากการหยิบเค้กขึ้นมาปาดค่ะ ปาด ปาดไปเลย เนี่ยก็จะใช้ได้เหมือนกัน รสชาติคล้ายกัน ใกล้เคียงกันนะคะ จริงๆแล้วมีคนบอกว่าต้องมีแบบกรรมวิธีเอามายีผ่านตะแกรงนู่นนี่นะคะ แต่เราว่า แบบนี้ก็ใช้ได้แล้วล่ะ ใครอยากปาดข้างด้วยก็เอานะคะ แต่นี่ก็แค่ด้านบนก็พอแล้ว จะเลอะเทอะมากไปกว่านี้ นี่ค่ะ หน้าตาประมาณนี้นะคะ ถ้าปาดแล้ว มา เสร็จแล้วก็มาถึง การทำให้หน้าตาของเขาคุ้นเคยกันดีกว่า วันนี้นะคะ เนื่องจากว่า อุ๊ย <laughs> เนื่องจากว่าอยู่ในช่วงของเทศกาลวันแม่เมื่อเช้าก็เลยไปโดนเจ้านี่มา ไอซิ่งพวงมาลัย น่ารักไหม พวกนี้นะคะก็จะมีขายที่ร้าน เบเกอรี่ทั่วไปนะคะ ทำสำเร็จอยู่แล้ว แต่สำหรับใครที่มีความสามารถนะคะ บีบไอซิ่งได้เป็นแบบนี้ทำเองค่ะ ก็จะประหยัดไปอีกเยอะเลยนะคะ อ่ะ มาถึงการทำหน้าตาของเขาให้เป็นเค้กโบราณกันแล้วนะคะ อ่ะ นี่ เราก็ทำการ นี่ หัวบีบ หัวบีบแบบนี้นะคะ บีบลงไปให้เป็นเส้น กลมๆ จริงๆแล้วมันต้องแบบ จริงๆแล้วมันต้องเล็กกว่านี้ป่ะ แต่เนื่องจากว่าเราไม่มีไง ตัวนี้ มันมีไซส์แบบนี้แหละ จริงๆแล้วมันก็คงจะต้องเล็กกว่านี้นะคะ เสร็จแล้ว ก่อนที่จะวางพวงมาลัยลงไปเราก็ต้องมีฐานให้เขาสักนิดหนึ่ง เกิดมาไม่เคยบีบเลยนะคุณผู้ชม มันก็จะออกมาเละๆเทะๆแบบนี้ล่ะ สมมุติว่าเอาคุณเห็นเป็นหญ้าแล้วกันนะ เออ มันต้องอย่างนี้ไหม อ่ะ ประมาณนึง ประมาณนึง เสร็จแล้วเราก็มาตัด ตัวไอซิ่งที่เรา <laughs> ซื้อมานะคะ สำเร็จรูปมานะคะ เขาก็จะซีลจะแพ็คมาหน้าตาดีประมาณนึง อ้าย ดูสิ เค้กโบราณวันแม่แม่เห็นจะต้องปลื้มมาก ว่าลูกดิฉันทำอะไรแบบนี้ได้ด้วยหรือนี่เปล่าซื้อเข้ามานะคะ ในส่วนของไอซิ่ง แพ็คนี่เพียบเลยนะคะ ก็น่าจะประมาณไม่เกินร้อยนะคะ แพ็คหนึ่งเยอะเนี่ยกล่องนึงเนี่ยค่ะ นี่เยอะเลยนะคะ น่ารักไหม ดูสิ เราลองมาทำอันต่อไปกันดีกว่าไปค่ะ เอาละค่ะ นี่ก็แต่งหน้ากันไปพอประมาณแล้วนะคะสำหรับเค้กโบราณนะคะ รับมันแม่แอบมีพวงมาลัยฟรุ้งฟริ้งนิดนึงนะคะ นี่ นี่ อันนี้ภาคภูมิใจเหลือเกินนะ ภาคภูมิใจเหลือเกินนะคะ ก็เกิดมาไม่เคยใช้หัวบีบเลย ก็มีวันนี้แหละ อะ งูงูปลาปลาก็ถูไถไปนะคะ ก็สำหรับใครนะคะที่สนใจสูตรเค้กโบราณนะคะ ก็ปรับสูตรจากสปันเค้กคูป้อนี่แหละ เอามาแต่งหน้าให้มันโบราณนะคะ เป็นของขวัญให้กับคุณแม่นะคะ ในวันแม่ปีนี้นะคะ ก็เอาไปลองทำดูค่ะ ง่ายๆนะคะ ใช้เวลาไม่มาก แล้วก็เห็นได้ชัดนะว่าจะต้องมีความตั้งใจนะคะ หลายขั้นหลายตอนเหลือเกินนะคะ สำหรับเค้กโบราณนี้นะคะ วันนี้หมดเวลาแล้วสำหรับรายการแม่บ้านพาตะลุยค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ จะมีขนมอะไรดีๆเด็ดๆนะคะ อร่อยๆนำมาฝากกันอีกนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ